สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยนะคะ ฮานอยมัดรวมนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางข้าวนอยเฉพาะกิจนะคะ 83 นะคะ แอดมินไม่ได้เอาเสียดายมากเลยตัวที่ชอบด้วยนะคะ ส่วนล่าง 77 ก็หลุดไปนะคะ 26 เจาะไม่เข้านะคะ หลุดตัววิ่ง 6 มานะคะ 42 ก็หลุดไปนะคะ 60 นะคะก็มานะคะ 13 นะคะ 13 ก็เข้านะคะ เข้าชุดกัน 45 นะคะ ไม่เข้าหลุดไป 53 ก็หลุดไปนะคะ ส่วน <coughs> สายวิ่งนะคะ แตก 3 ตัวนะคะ 460 นะคะ 13 53 นะคะ แตก 3 ตัวนะคะ สายวิ่งนะคะพี่น้อง และแตก 3 คู่ด้วยนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ เราก็มารับชมนะคะ ของวันที่ 26 กันนะคะ วันที่ 26 นะคะ ก็จะมี สายวิ่งนะคะ ก็จะมี 4 มี 6 มี 3 มี 9 มี 8 มี 2 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 8 กับ 3 นะคะ ตัวที่แอดมินเจาะนะคะ ก็จะเป็น 83 46 เอา 49 ไปด้วยนะคะ 36 39 นะคะ ชอบนะคะ ไม่มานานแล้วนะ 36 39 เนี่ย ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี 80 72 41 21 43 48 นะคะ ส่วนเบิ้ลนะคะ จะให้ตัวเบิ้ลนะคะ ส่วนเบิ้ลก็จะมี 33 44 88 77 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ชุดเด่นชอบหมดเลยนะคะ ชุดกันชอบ 43 80 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้ แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า